ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ไทยล้ำเข้าไปประมาณสามไมล์ทะเลนะเป็นที่รู้กันดีว่าปลาฝั่งไทยค่อนข้างมีน้อยฝั่งนู้นมีเยอะทำให้ประมงเลยนะทำให้ทำประมงแล้วเลยล้ำเข้าไปทางเมียนมาก็คงออกมากวดขันซึ่งเป็นการป้องกันและป้องปรามของเขาเท่าที่ทราบคือมีการบังคับจับกุมแต่เรือประมงไทยอาจไม่หยุดอาจเพราะฟังภาษาไม่รู้เรื่องก็เลยถูกติดตามไล่จับนะครับพลเรือโทสุวัฒน์กล่าวนะครับผู้บัญชาการนะครับทัพเรือภาคสามกล่าวว่าปกติแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเนื่องจากมีความสัมพันธ์คณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมามีชุมนุมของมีชุมชนของทรดำเนินการได้มีการพูดคุยสถานีเรือห้าแปดของทรเมียนมามาโดยตลอดหากเกิดเหตุเล็กๆน้อยๆก็พอจะอารุ่มรวยได้ก็จะยกหูแก้ไขปัญหาระดับท้องถิ่นให้จบก่อนแต่ประเด็นวันนี้เรือประมงไทยอาจล้ำเข้าไปจริงๆเขาจึงออกมาจับกุมเพื่อป้องกันและป้องปราม เขาอธิบายว่าจุดเกิดเหตุห่างจากเกาะพะยามด้านทิศตะวันตกประมาณห้าไมล์ทะเลขณะที่เกาะพะยามกับเกาะย่านเชือกห่างกันไม่ถึงแปดไมล์ทะเลโดยพื้นที่นะครับส่วนเส้นแดนของสองทะเลของประเทศทับกันอยู่บางส่วนซึ่งเรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันชาวประมงไทยอาจจะคิดว่ายังอยู่ในฝั่งแผนที่ประเทศไทยแต่อาจแต่จริงๆอาจล้ำไปแล้วได้ดูจากนะครับซีวันซันแต่ประมงไทยไม่รู้ เมียนมาก็ต้องมาเคลมว่าเป็นเขตของเขานะครับ เขา ก็ต้องเคลมสามไมล์ทะเลแล้วและเข้าล้ำไปในสามไมล์ทะเลฝั่งเรานะเป็นเราก็ต้องจับกุมส่วนการเจรจาให้เอาเรือคืนมันคุยกันได้ภายหลังนะครับแต่สองฝ่ายได้คุยกันว่าการปฏิบัติการให้ดำเนินการตามมาตรการเบาไปหาหนักเริ่มจากเตือนนะครับส่วนการใช้อาวุธให้เป็นไปมาตรการขั้นสุดท้ายผู้บัญชาการทัพภาคเรือภาคสามกล่าวพลเรือโทสุวัฒน์บอกว่าได้รายงานให้กับหน่วยเหนือรับทราบแล้วและยังไม่มีข้อสั่งการใดๆเป็นพิเศษขณะนี้ขอให้ระดับท้องถิ่นได้พูดคุยกันก่อน เอกสารข่าวของกองทัพเรือภาคที่สามระบุเพิ่มเติมว่าเรือนะครับสเจริญแปดที่ถูกเมียนมามาจับกุมไปมีลูกเรือสามสิบเอ็ดคน โดยจับกุมไปยังเกาะย่านเชือกประเทศเมียนมา จากการประสานงานระหว่างผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานประมงไทยแดนทางทะเลไทยเมียนมานะครับของไทยกับผู้บัญชาการนะครับสถานีเรือห้าแปด เกาะย่านเชือกของเมียนมาได้รับแจ้งว่าจะส่งมอบเรือประมงและลูกเรือที่ถูกจับกุมสู่ประเทศไทยในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้าทั้งนี้จะทำการประท้วงตามช่องทางทูตต่อไปสำหรับเรือสอเจริญชัยแปดมีขนาด แปดจุดเก้าศูนย์ ตันน็อตเป็นเรือกลประมงทะเลชั้นที่หนึ่งได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์บริเวณพื้นที่อันดามันโดยใช้อวนล้อมจับเป็นเครื่องมือ นะ อันนี้คือคือคือข้อมูลนะครับ ก็ถึงได้บอกไงครับว่าวันนี้นะครับเข้าใจครับว่าวันนี้นะครับ เรือของไทยนะครับโดนนะครับโดนโดนยิงโดนอะไรเงี้ยหลายๆคนก็โกรธหลายๆคนก็ไม่พอใจแต่ถ้าเราจะดูกันจริงๆเนี่ยเราต้องดูเหตุและผล เหตุที่เกิดขึ้นการกระทำที่เกิดขึ้นเหตุผลในการกระทำทั้งหมดเนี่ยเราต้องดูให้รอบด้านนะครับลองดูให้รอบด้านว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากว่าวันนี้เรือประมงไทยเนี่ยไปล่ำหน้าน้ำเขาจริงหรือเปล่านะครับถ้าไปล่ำน้ำน้ำน้ำแล้วเขามีการเตือนแล้วหรือเปล่ามีการอะไรแล้วหรือเปล่าแล้วก็ยังดื้อดึงหรือเปล่าหรือยังอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยไอ้นี่หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจก็คงจะต้องตรวจสอบกันก็คงจะต้องรอนะครับไอ้ข่าวแบบเนี้ยนะครับผมไม่อยากให้ทุกคนน่ะนะครับออกมาแล้วก็แบบโอ้โหใส่กันแบบปึ๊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 บเลยเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แน่ชัดเรายังไม่รู้ไอ้ที่แน่ชัดบางคนก็บอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สำนักงานประมงจังหวัดระนองออกประกาศแจ้งเตือนเรือประมงและเรืออื่นให้ระมัดระวังในการเดินทางและทำประมงบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาเพื่อความปลอดภัยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับ เราต้องดูและอีกอย่างหนึ่งการที่ออกมาบอกและออกมาพูดและออกมาไอ้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้สถานการณ์ตึงเครียดไปสถานการณ์ไอ้นี่มากเกินไปและบางคนนะครับก็อาจว่าหาว่าเฮ้ยทำไมประเทศไทยไม่ทำอะไรเลยยอมให้เขายิงได้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องรอดูนะครับก็อย่างกับประเทศไทยก็ต้องมีเรือมีเรือของไทยเนี่ยนะครับอยู่ตามอ่าตามเขตแดนของตัวเองอยู่แล้วถูกต้องไหมแต่ถ้าล้ำไปเนี่ย มันแน่นอนนะมันก็ช่วยไม่ได้อะไรไม่ได้อยู่แล้วเออเรายังไม่รู้รายละเอียดเพียงติดตามข่าวเท่านั้นค่ะ ใช่ครับคุณซาก้าอันนี้คือเรามาติดตามข่าวแล้วเราพูดคุยกันแต่มีบางคนเนี่ยนะไปว่า รัฐบาลไทยไม่ทำอะไรทำไมรัฐบาลไทยไม่กล้าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมเรื่องบอกว่าเฮ้ยเราได้ข้อมูลครบหรือยังเราได้ข้อมูลอะไรหรือยังเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงอะไรหรือยังไม่ใช่วันนี้เฮ้ยรักชาติขึ้นสมองทันทีเลย รักชาติขึ้นสมองทันทีเลยพอเกิดเหตุการณ์นี้ไม่ได้ยอมไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้คำถามคือสมมตินะครับผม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 ไม่ได้กล่าวหานะผมสมมุตินะว่าถ้ามีเรือประมงของไทยนะครับเข้าไปล้ำเข้าไปในหน้าน้ำเขาจริงนะล้ำไปในหน้าน้ำเขาจริงแล้วเขามีการขับไล่แล้วอะไรได้แล้วแล้วก็ไม่ยอมออกแล้วเขามีการยิงอย่างนั้นอันนั้นก็ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่าก็เหมือนกับกับวันนี้ถ้าเกิดสมมติเรือประมงของเมียนมาอ่าเมียนมาเนี่ยเข้ามาล้ำของประเทศไทย นะครับประเทศไทยมีการขับไล่แล้วอะไรแล้วแล้วเขาไม่ยอมออกประเทศไทยก็ต้องยิงเหมือนกันถูกต้องไหม ก็ต้องป้องปรามเหมือนกันก็ต้องทำเหมือนกันถูกต้องไหม อ่านะครับเราก็ไม่ยอมให้ใครมาล้ำหน้านั้นเราอยู่แล้วเขาก็ไม่ยอมให้ใครมาล้ำล้ำหน้านั้นเขาอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะอันนี้เราก็ต้องดูว่าไม่ใช่ว่าวันนี้เฮ้ยพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บโหยเลือดรักชาติมันขึ้นสมองปี๊ด ไม่ได้เลยนะครับต้องจัดการต้องดำเนินการต้องรุย นะครับ ประกาศฉบับดังกล่าวพูดถึงเหตุที่เกิดว่าสถานการณ์เรือประมงติดอาวุธของเมียนมาทำให้ทำการใช้อาวุธกับประเทศไทยจุดเกิดเหตุห่างจากเกาะยามไปทางทิศตะวันตกประมาณสิบสองไมล์ทะเล นะเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างเพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้มันเรื่องของแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเขตแดนข้างในน่านน้ำเนี่ยอันนี้มันก็อาจจะดูยากด้วยหรือเปล่าเหตุผลอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเป็นคนฟังเราติดตามข่าวอะเราก็อย่าไปไอ้นี่มากเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะกลายเป็นลุกลามไปเป็นเรื่องอื่นไปอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาเรื่องของการเมืองอีกมาโจมตีกันอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าวันนี้ ผมเองนะครับ เรียกว่าติดตามแบบเอาข้อมูลจริงเอาเหตุการณ์จริงเอาสถานการณ์จริงเนี่ยเรามาคุยกันผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูกไม่ใช่วันนี้นะครับเรือประมงไทยทำผิดนะครับแล้วจะไปเข้าข้างบอกว่าถูกอันนี้ก็ไม่ใช่แต่ถามว่าวันนี้ถ้าสมมุติว่า ไปล้ำเนี่ยแล้วเขาไม่มีการเตือนเลยไม่เป็นไรเลยแล้วยิงเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เกินไปแต่ถ้าเขามีการเตือนแล้วอะไรแล้วบอกแล้วขับไล่มาแล้วก็ยังกลับเข้าไปอีกนะครับในการไปไปลักลอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็ต้องป้อมปรามแบบเนี้ยนะครับแต่เห็นบอกว่า เรือที่จับไปกับนะครับลูกเรือที่จับไปสามสิบเอ็ดคนเนี่ยภายใน สองถึงสาม วันเนี้ยจะส่งกลับคืนก็คือจะส่งกลับอ่ามาตุภูมิแสดงว่าเขาก็มีการติดต่อกันแล้วมีอะไรกันแล้วมีการแจ้งกันแล้วอะไรกันแล้วนะครับก็คงเนี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าแต่มันปัญหามันคือมีคนเสียชีวิตนี่แหละนะครับอันนี้เราก็ต้องติดตามกันไปครับข่าวนะครับผมก็ยังพยายามที่จะเอาข่าวมานำเสนอเอามาพูดเอามาฟังทำให้ทุกคนได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับมันก็เป็นเพื่อนบ้านกันอะไรกันนะครับมีปัญหาอะไรกันเนี่ยเราต้องไปดูเหตุทั้งหมดก่อนเราต้องเข้าใจทั้งหมดก่อนเพราะบางทีเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่เราฟังข่าวหรือนักข่าวไปแต่งเติมเสริมแต่งไปใส่ไข่ไปใส่อย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายเราก็เข้าใจผิดนะครับเหมือนกับของดีไอคอนเห็นป่ะ เห็นป่ะดีไอคอนอ่ะคนคนยังเข้าใจผิดดีไอคอนไปทั้งประเทศเลยเพราะอะไรครับนักข่าวไปเติมแต่งใส่สีใส่ไข่ไปนู่นไอ้นี่นะไอ้นักวิชาการนักวิชาเกินไอ้นักกฎหมายออกมาเอาใส่กันอย่างนั้นใส่กันอย่างนี้ใส่กันอย่างนั้นอย่างนี้กลายเป็นว่าวันนี้ดิไอคอนคือผู้ร้ายดิไอคอนคือคนผิดดิไอคอนคือ money game ดิไอคอนคือแชร์ลูกโซ่ดิไอคอนคืออาชญาการไปแล้วถูกต้องไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราฟังข่าวฟังสื่อนะครับเราต้อง ตั้งสติเยอะๆไอ้นี่เยอะๆแล้วติดตามกันไปนะครับอ่าผมไม่ได้เข้าข้างฝั่งนู้นฝั่งนี้แต่ว่าพอดูอ่านตรงนี้อ้าวเฮ้ยวันนี้เพราะว่าเขาตรวจด้วยระบบ ซีซั่นวันก็คือเป็นระบบตรวจตรวจการของเขาอะนะครับว่ามันมีอาจจะล้ำไปประมาณสามไมล์ทะเล นะครับแต่ว่ามันมีการยิงจนเสียชีวิตเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ้ยทำไมเขาถึงได้ยิงอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมแต่การยิงก็คือเป็นการใช้ความรุนแรง ก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วมันจะเป็นไง นะครับ สุดยอดเลยครับคุณทหารไทยรั้วของชาติประเทศ ข้างเคียงกลัวแล้วนะครับ กระทรวงกลาโหมเตรียมใช้ช่องทางนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศและ ที ซี ที ประท้วงเมียนมาทุกช่องทางเหตุนะครับเรือ ยิงประมงไทยนะครับยังไม่มี จนมีผู้เสียชีวิตนะครับทำเกินฝ่ายเหตุหรือไม่พร้อมนะครับเร่งประสานขอสามสิบเอ็ดลูกเรือและไทยกลับคืนภายใน สองถึงสาม วันอ่ะอันนี้เราก็ว่ากันไปนะครับทำตามอ่ะตามตามกฎหมายกันไป น้ำตาท่วมจอ นะอ่ะโอเค ช่วงท้ายแล้วมีอะไรจะคุยกันไหมหายไปไหนกันหมดแล้วมีอะไรอยู่หรือเปล่า อ่าอัปเดตข่าวฟิล์มหน่อยอัปเดตข่าวฟิล์มหน่อย